หลังจากที่ผมได้ทำการล้างหมึกนะครับ ก็ล้างออกมาเยอะเลยนะครับ แล้วก็ ผมก็ใส่น้ำลงไปแล้วด้วยนะใส่น้ำไปแล้วก็ทำการล้างหัวนะ ใส่น้ำเปล่าได้นะผมลองแล้วใส่น้ำเปล่าได้น้ำเปล่าเนี่ยมันจะไปช่วยล้าง ล้างสีที่ไม่ดีในหลอดเนี่ยนะครับทำให้มันขับออกมาได้ นะครับ จริงๆถ้าจะทำให้เร็วนะครับ อาจจะต้อง ถอดสายยางนะครับออกมาล้างเลยนะครับ ก็คือต้องดูดหมึกผ่านสายยางนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมใช้วิธีการ ใช้ระบบล้างหัวพิมพ์นะครับ จาก เครื่องพิมพ์เลยนะครับ ก็ล้างได้เหมือนกันนะครับ ผมต้องการให้หมึกแค่หมดถังนะครับ ตอนนี้ในเนี้ยผมได้เติมหมึกแท้เข้าไปแล้วเรียบร้อยเต็มแล้วนะครับ เต็มทั้งสีทั้งดำเลย นะครับ แต่ว่าผมจะทำการล้างหัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยใช้ตลับหัวเดิมนะครับ ตลับหัวเดิมมันเสียนะ ตัวนี้นะ อันนี้ผมปิดไว้นะครับ อ่ะแต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปล้างหัว นะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เพื่อนๆแยกออกไหมอันไหนหมึกแท้หมึกปลอม นี่นะครับ อ่าแยกออกไหม อันเนี้ย ลูกค้าเอามาให้นะครับ ลูกค้าบอกว่าลูกค้ามีหมึกอยู่ ไม่รู้ว่าไปซื้อมาจากไหน อันเนี้ยหมึกปลอมนะครับเนี่ยนะ หมึกแท้ดู หมึกแท้จะสังเกตยังไงนะครับ ดูครับเหมือนกันเลยนะครับ แต่ตัวหนังสือไม่เหมือนเห็นไหม ทุกอย่างเหมือนกันเลย แต่มันก็ยังมีความไม่เหมือนอยู่ นะครับเนี่ยของแท้ก็คือใช้คำว่า Genial Made in Japan เห็นไหมครับ และของแท้นะครับ จะต้องมีสติกเกอร์สีทองนะครับ แล้วก็ของแท้นะครับก็ต้องซื้อจากร้านที่ เป็นตัวแทนนะครับ ซึ่งร้านผมเองนะก็เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ แต่ว่าถ้าส่งต่างจังหวัดเนาะส่งขวดเดียวมันก็ไม่คุ้มนะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องสั่งก็ได้นะ สั่งร้านใกล้ๆก็ได้นะครับ อันนี้ผมซื้อมาไว้บริการลูกค้าเฉยๆนะ นะครับ ถ้าลูกค้าสั่งมากๆเนี่ยส่งมันก็คุ้มอยู่นะครับ แต่ว่าสั่งขวดเดียวเนี่ย ผมก็วิ่งรถไปมันก็ไม่คุ้มค่าน้ำมันแล้วนะ อันเดียวไม่คุ้มนะ อันนี้ก็คือผมเอามาพูดเป็นความรู้เฉยๆนะครับ เนี่ยเราสังเกตดูได้เลยหมึกอันไหนหมึกแท้หมึกปลอมเราดูได้ไหมครับ ของแท้นะครับจะต้องมีคำว่า Canon มีโลโก้ Canon นะ ของปลอมไม่มียี่ห้อนะ เนี่ยไม่มีเลยนะครับ เนี่ยตรงไหนก็ไม่มีนะ ไม่มีเลยนะครับ เนี่ยไม่มีเลย ไม่มีตรงไหนที่เขียนว่า เป็นของแท้เลยนะครับ เนี่ยเหมือนกันเลยเนี่ยตรงนี้ก็เหมือนนะครับเนี่ย แต่ของแท้จะเขียนไว้เล็กกว่านะครับ เนี่ยประมาณนี้นะ ฝากไว้นะ เครื่องพิมพ์นะครับ ให้จำไว้เสมอ ถ้าหมึกเสีย ถ้าถ้าหัวพิมพ์เสีย หัวพิมพ์ตัน ค่าช่างอ่ะจะแพงกว่าค่าที่ซื้อหมึกมาอีก ค่าช่างเนี่ยสามร้อยถึงห้าร้อยบาทแล้ว แต่หมึกเนี่ยเราไปซื้อมาขวดละร้อยกว่าบาทหรือขวดละสองร้อย แต่หมึกแท้ขวดละสามร้อย ใช้หมึกแท้ก็ไม่ต้องเสียค่าช่างแต่จะใช้หมึกปลอมเนี่ยเดี๋ยวก็ ถ้าหัวพิมพ์พังเนี่ย จะต้องซื้อหัวพิมพ์มาใส่อีกนะ เครื่องนี้จะต้องใช้หัวพิมพ์ใหม่นะครับ หัวพิมพ์นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะ เนี่ยของแท้นะ Canon นะหัวพิมพ์แท้มีจำหน่ายแล้วนะ ที่ร้านผมเนี่ยมีจำหน่ายนะครับ สั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับ ตัวนี้นะเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย บาทนะเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยถ้าเกิดใช้หมึกปลอมนะครับ หัวพิมพ์เสียก็จะต้องใช้ หัวพิมพ์ใหม่ หัวพิมพ์ หนึ่งพันสองร้อย ค่าช่างห้าร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ต้องเสียค่าเติมหมึกอีกนะครับเป็นเท่าไหร่โอ้โห สองพัน กว่า ก็คิดดูเอาแล้วกันนะ ประมาณนั้นขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ